เริ่มลำเมียแล้วขจายบ้านภูพญาบ้านหัวแม่เนี่ยขจายภูพญาอัดขึ้นมาเล่นขึ้นมาตอนนี้สายน้ำทางนี้ตะวันตกบุญเฉลิมชัยพายแบบสบายสบายลอยหน้าลอยตาถ้าพายแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับภูพญาขจายตัวขึ้นไป
ใจเบิ่งขึ้นไปว่าจะได้ตั้งสายน้ำทางที่ตะวันออกนั้นเป็นภูพญาว่าจะได้นะขจายนะพี่ป้อเฮ้ยขจายเล่นกันขึ้นมานะเมื่อเร็วนี่บุญเฉลิมชัยเปิดก็ไปแล้วเปิดก็ไปแล้วเปิดก็น้ำหน้าไปแล้วขจายนะพี่ป้อเฮ้ยไปภูพญาภูพญาขจายเล่นกันขึ้นมา
เล่งกันขึ้นมาเล่งกันขึ้นมาพี่น้องบ้านหัวเวียงเหนือสายน้ำทางทิศตะวันออกสายน้ำทางทิศตะวันตกกันหนีมาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้บุญเฉลิมชัยสำนักสงฆ์ธรรมชัยพยาวัฒน์อยู่สายน้ำทางทิศตะวันตกหนีออกมาแล้วเป็นประเภทเรือน้อยล่องน้ำที่สองกันแล้วภูพญาตัวกันขึ้นมาเล่งกันขึ้นมาลอยเม็ดสุดท้ายแล้วลอยเม็ดสุดท้ายครับบุญเฉลิมชัยลาพายประคองเหือปล่อยเหือไหลเข้าเส้น
นะเจ้า
ใช่
ประคองเหือไหลเข้าเส้นชัยไปแล้วนะเจ้ากรรมการชักธง สีน้ำเงินนะเจ้าเป็นนั้นว่าบุญเฉลิมชัยของพี่น้องสำนักสงฆ์ธรรมชัยและพี่น้องบ้านพญาวัฒน์